สวัสดีค่ะ หนิงนะคะ จากเพจต้นกล้วยป่า วันนี้ก็จะพามาชมผลของต้นกันเกรานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือผลสุกของเขานะคะ นี่ค่ะ ต้นกันเกรานะคะ จัดเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็เนื้อไม้เนี่ยมีความแข็งแรงนะคะ ทำเฟอร์นิเจอร์สวยงามค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นผลสุกของเขานะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ว่าผลสุกนะคะ แบบนี้ ดอกมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ สามารถปลูกประดับไว้นะคะ สวยงามค่ะ อ่า ทีนี้ก็จะพามาชมขั้นตอนการแพ็คของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ขนาดครึ่งกิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะ ห้าร้อยกรัมนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีแบ่งเป็นขีดด้วยนะคะ แบบนี้ อันนี้ขีดละ สี่สิบบาทนะคะ กิโลกรัมละ สามร้อยบาท สินค้าราคายังไม่รวมส่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะพามาดูเมล็ดข้างในกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเมล็ดเขาเป็นแบบไหน และหนึ่งกิโลหนึ่งขีดเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะมาบี้ให้ดูเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็ยีเลยค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่าเขามีหลายสิบเมล็ดมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลูกค้าสอบถามเข้ามาหนิงก็ไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าในหนึ่งผลของเขาเนี่ยมีประมาณน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ก็จะละเอียดเหมือนไข่กุ้งเลยค่ะ นี่นะคะ ละเอียดมากนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เมล็ดของเราเนี่ยเป็นเมล็ดที่สุกสดใหม่นะคะ ลูกค้านำไปเนี่ยสามารถไปยีเพาะได้เลยนะคะ แล้วอัตรางอกจะดีมากนะคะ เพราะว่าออกจากผลสุกสดๆเลยนะคะ ไม่ใช่เมล็ดค้างปีนะคะ อ่า อัตรางอกจะดีมากค่ะ แต่ว่าระยะการงอกของเขาก็จะช้านิดนึงนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อ่า ลูกค้าต้องใจเย็นนะคะ ผู้เพาะต้องใจเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ถ่ายให้ดูเลย เหมือนไข่กุ้งเลยค่ะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งขีดก็น่าจะมีหลายพันเมล็ดนะคะ แล้วก็ในหนึ่งกิโลเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นๆเมล็ดเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เตรียม อันนี้ก็แพ็คให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ทางระยองนะคะ สิบกิโลนะคะ เราก็จะมานั่งลิใบนะคะ ให้เหลือแต่เป็นพวงๆแบบนี้นะคะ จัดส่งนะคะนี่ แบบนี้ค่ะนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เพจต้นกล้วยป่าค่ะ หรือจะโทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง หก ห้า เก้า แปด ค่ะ หนิงนะคะ เบอร์โทรขึ้นไลน์จ้า สำหรับคลิปนี้นะคะ เมล็ดกันเกราฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ